บัดนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ 79 ที่ข้าพเจ้านาย sermsuk kaewken ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamano dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา <coughs> Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
เจ็ดบทสวด ติรัตนปมนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตาสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตาสริตติติเอตังนะเมติรัตนังรัตนยวหังสัมมาสโมสริตวัตุวิเศษภูตังอัญโยยายุขดคุณโยขวาสัมปวัฏทังอสมิตยมหิปิตเทวายธาติทันเตเอกังวินาเตสิรเสสมาสัมภเวนะโรเกกัจหจิจาเรนจาปาตุภูตังคัมภีรายาเวสยังอธิตาสทังวินยูหิปนิตาชเนหิวิชันจารูปังโรกัมหิเกหิจิกตัญจะปุราภนียังเกสันสีสุถุวิธิตังคุณายกายตายะ นาเม หิเยวาชนะตายะสุวัติยัมปิสมุตปัสทังนามัสสีสุธาทาคานัง ปุญญสิกานะมัสสมุตตมะปุญญภูตังทุขาปมุจจนามุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาชกริยาสุปัสสสัทธังสัมมากิเลสมัโทสวิทิทาจาสาธิวิอสุกเรสภเวนิยาจา ปาเนหิจาปิสรนังคเตวะเยวะตัสมะหิตังติระดังสรตังคตัมหะ ลัตตินทิวังคเนสุนมัสสมานาปูเชมาจวิสรตังสุพันจจิตตาตถานุปาจริยารธาจตาจาปุญเยนะตถาสุกเตจะสุเขวเวโมเตเชนะตัสสะจทาจาวัติโหตุ โยเจธาตาปวิราชัมปีปนานะภูโตโลกุตราบิสัมปิโยนโยปุโชตคังตัสโสปริสยาจะจะสัมปิโหตุวัตถุเจปริจโตสุภาตการโร เป็นนภการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะภรากาปะกัตโทสามังวพุตโตสุขโตวิมุตโตมารัสสาปาสาวินโมจยันโตปาเปสีเคมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวัฏันตังเสรสานามามีโรกัสสาการกะวิรายะกันจาตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตราจาวินาสเมนตุธัมโมชโยวิตัสสะสัทธุทัสเสสีโรกัสสาวิมุตติมัคคังนี่งานเตโกธัมมังทัสสิทาริสาตโวโหสติกโรสุจินโนธัมมังวัฏตังสีรสานามามีโมหะปะทังอุปสันตทาหังตเตสสะเตสสิทธิโหตุสัพพันตราจาวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปะโปจักเกเรชเชตาสันตุสยังสนิกโรสโกจะสวัคคาตธรรมังวิทังกโรติสังขวัฏตังเสรสานามามีพุทธานุพุทธังสวัสดีนติติงตเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตราจาวินาสเมนตุ กาบทสวดนโมกันอัตถคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมาธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังกัสสะปิวิสุทธิติโนนะโมโอมาตยารัตสารัตนายสาสาธุกังนะโมโอมากาติตสาตัสสะวัตุตยสปินะโมการาปภาเวนะวิคันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสวัสติโหตุสัพพทานะโมการาสาเตชนะวิธิมิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: สีโลกมนุกัสสามิยถาภุมาจยสิตาเยสิตาขิริคัพพนังปหิตตาสมาหิตาอุทุสีหาวะสัลลีนารมาสัมพิสัมปุโนโอทาตมานัสสาสุทาวิรสัมมานาวิราวิโยปัจเตยตวาวานีกาปิวัตเวตโตมัจจยิสทาสวเกสสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโวเตจะอัตตมะกรงสุตวาพุทธาสาสนังเตสัมปตระโหยนังอมนุสาสนสนังอเปเกสตามาทักขุงสหสังอสัตตริงสดังเอเกสหัสนังอมนุสาสังทักขุงอเปเกนันธมาทักขุงทิสัสสภาพุทธาอหุงตัญจะสาพังอภิญญายะวาวคิตวานาจักขุมาตโตมัจจิสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโวเยโวหังกิติสามิคิดาหิโนปโสสัตตสหัสสาวายาคาภุมากาปิรวัตวาอิทธิมันโตโชติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง สสหัสสาเหมะวตายาคานัตวันนิโนอิทธิมันโตโชติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ซาตาขีราติสหัสสายคานัตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสตัสสหัสสายคานัตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตตาปัญจสตายคานัตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชหิโกเวปุราสานิเวสนังวิโยนังสตาสหัสสังยะขังปราสติกุมพิโลราชหิโกสุปคาสมิติงวนังปุรีมันจาทิสังราชาทตารโทปัสสสติกันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานา มหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาวโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง ทักขีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทมานา มหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาติสังราชาวิรูปักโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนามโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นังสมิติงวนัง อุตารัญจาติสังราชากูเวโรตปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนามโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารโททักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโลอุตรังทิสังจตารโรเตจะมหาราชาสามันตาจโรทิสาทัตตนมนาอาทังสุวเนกาปริวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัญจานิตาสทามายากุเกนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจากินนุมันทูนิมันทูจาปาโนโทโอปามันโยจาเทวสุโตจะมัตตริกิตตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวาติภรุสวัสสาเอเตจันเยจาราชโนคทภาสาราชูปิโมทามานาอภิกมุงพีคู่นางสมิติงวนังอัตคูนาภาษานาคาเวสสสกากรัชตาอาคูปายาคาสายาติปิ ยามุนาทาตาอัฏฐจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวโนมหานาโคสุภคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหราติทิปาติชาปากีวิจักคู่ เวหายสาเตวราชปัตตาจิตาสุปนาอิเตสนามังอาภายันตทานาคารัสมาสิสุปนโตเคมากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิพยันตานาคาสุปนาสรังปุสุทัง ชีตาวรหะเทนาสุราสติตาปัตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยาสัสสิโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราธนเวขสาเวปาจิตติสุจิติจะปหาราโทนโมจิสหทันปรปริตานังสาเพเวโรจานามะกาสติปปะเนงเสนังราหุพุทธภาคมุงสุปโยธานีผัตทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฏิวิจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาสุโมจยสาสหาเมตตาคุณกาจิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสเททัสทากายาสาเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสริจะอจมาจเทวยามาจันทุสุปริสาเทวาจันทมคุปรักขิตาสุสุปริสาเทวาสุรมคุปรักขิตานักขัตตนิปรักขิตาอาคูมันวาหกาวาสุนังวาสุเสโทสกุปคาปรินตโทกาเสเททัสตากายาสาเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐกุสหภูเทวาชรเกวาริวาอริตกาจโรราชาจะอุมาภุกาสิโน วัตุนาสหธรรมจะอยุธาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูเวสเนสิโนกาเสเททัสทากายาสาเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามาสุตมาคิทาทุสิกาอาคูอาคูมโนสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยโทโรสวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสัสสิโนกาเสเททัสทากายาสาเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรมหาอรุณาอาคูเวขสาสหะโอทาตะไคห้าปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหรักชามิสกาจยสิโนทายังอาคาปชุนโนโทสาปิวัสติทาเสเททัสทากายาสาเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิราดุสิตายมากตกาจยสิโนสัมพิตการามาเชธาชุตินามาสอาสวานิมัตถิโนอาคูทาคุปะเรเนมิตากาเสเททัสตากายาสาเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกโมภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสาเพนะตวนิโนนาวันวะเยนะอัคจุงเยเตสัจจาสหะพุทธาชาติมัคคินาอุหตินามาสวังทักเคโมคตรังนาคังจตังสตาสิตังสุปรมาปรมาโตจาพุทธาอิติเมโทสหะสันนังกุวโรติโสจาสุปคาสปิติงวนังสาสวามาโรกานังพามหาธานิทติอุปาปโนโชติมันโตวิสมากาโมยาสสิโสทเสธาอิสราอาคูปัญเจกตวัตติโนเตสัญจามาจิโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจาสาเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสากตถะมัติยังเยถาคารถาพัตถารักขินังพัตวสุโบสะมันตาปริวาริถามโวโคจินังอิทิตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปณิมาตรมาหัจจสรตวานาเพระวังยะธาภูสุโกเมโคทนายัจโจสุวิสุโกตถาโสปัจจวาวติสังขโยวังเสจันจาสาพังอภิญญายะวักิตวานาจักขุมา ทาโทมจิสัทธาสวเกสสเรระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนาภิกโวเตจะอตามบรงสุตวาพุทธาสสนังวีตารักเคหิปะกมุงเนสังโนปิอินสิยุงสัพเพวิสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนโมทติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจาภารานังปาทิตานาจาเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคมุตตมังปฏิรุวัสเวโสจาปุปเยกตัญญูตาอัตตาสัมมาปณิทิจะเอตมังคมุตตมังพาหูสัจจาสีปัญจวิรโยจะสุขิโตสุภาสีตาจยาวาจาเอตมังคมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธาราสาสังกโหอนากุราจักกัมมันตาเอตมังคมุตตมังทานัจจาธรรมะจริยจากากตานัจจาสังกโหอนาวาชานิกัมมานิเอตมังคมุตตมังอริติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุติกตัญญูตากาเรนะธัมมสวนังเอตมังคมุตตมัง ขันติจะโสวาจะสตาสัมปนานาจาทาสนังกาเลนะธัมมสาขาชาเอตมังคนุตตมังตโปจะพัมมะเจญจะอริยสัจจนาทาสนังนิพพานาสักริยาจะเอตมังคนุตตมังพุทธสาโรกธรรมเมหิจิตังยสกัมปติอโศกังเวรชังเขมังเอตมังคนุตตมังเอตาดิสานิกตวาสัพพทปตาชิตาสัพพาโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิทางอิทาวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปีผู้เทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุข้ายังวิราคังอมตังปณีตังยสัสมนาสมุนิสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะธรรมติกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะโพธาเสโสปรวินาจิสุจิงสมาธิมานันตเนวันนามาหุสมาธินาเตนะสโมรวิชติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุขราอัฏฐาสตังปัสสทาจัตตริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนนะสุขตัสสะสวกาเอเตสุตินะภารานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามหิเตปฏิมตาอมตังวิไคหารัธาบุทาริปุติงพุชามานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวัติสัมภวังยตจาติเกภวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหีชันทานิพพันติทิรายธายัมปฏิโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสุธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชีตังเสยโยยาจังอิตาปชาอัตตาทัทัสสาโพทัสสาริจังสัญญาตตาริโนเนวะเทโวนาคันทัพโพรามาโรสาพรหมุนาชีตังอปาชิตังกัลยายธารุปัจชันตุโน สิบสี่บทสวดเก็บพุทธสูตร ภาสีตามิทังเตนะภควตาชาตตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถาตุมเหมาอนุสเวนามาปราปยายามาอิทิกรยามาปิตากสัมปทาเนนะมาตักขเหนุมา นายะขเหนามาอากาปริวัตเกนามาทิฏฐินักเจขันตติยามาภปโรปยายามาสมโนโนคารุจายาตุเมหิอัฏฐชาน อิตนาวะชายยถาอิเมธรรมะอกุสราอิเมธรรมาสาวัชชาอิเมธรรมาวิยูคระหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายาทุกขายาสังวัตติ อัฏฐตุเมเหปเชยยถายถาตุมเหอนาชายยถาอิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาอนาวัชชาอิเมธรรมาวิยูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปสะวิหารยถาติ สิบห้าบทสุอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิมัตตมะปามายุงชารูปนิตัสสานาทันสีตานาเอตังพยังมรเนเปคามาโนปุญญานิกริยถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตมะปะปายังชารูปนิตัสสานาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามาโนโรกามิสังปชาเหสันติเปโคโยธากายนะสังยโมวาจายอุตเตยสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมาจาริงธัมโมสุจินเนสุขรมาหาติเอจานิสังโสธัมเมสุจินเนนทุติงขัจธัมมจาริงสาเพสังขารานิจจาติยาธาปัจจยาปัสสติอัฏฐานิพิตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สาเพสังขาราทุกขาติยาธาปัจจยาปัสสติอัฏฐานิพิตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัจจยาปัสสติอัฏฐานิพิตติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถาเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตาทันยะเมธาวิตังคันเหยะอปัณณกังพะหุงเวสรนังยันติสพพตานิวานานิจาอารามโรคาเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรมคัมมะสภาทุขาปมุจจติโยจาพุทธัญจาธัมมัญจาสังฆัญจาสรังคโตจัตตาริยสัจจานิสัมมปัจจยาปัสสติทุกขังสุขาสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริญญาจาทังขี้กังทุคุปสมานิคังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรมคัมมะสภาทุขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย <coughs> Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีเจริญเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดปิณฑปัจจเวกขปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbepi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasiddhidā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa, yānaññi katāni me, tesañca bhāgino hontu, sattānantāppamāṇakā. Ye piyā guṇavantā ca, mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā, aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ, tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā, saṃsarantā bhavābhave. Ñātaṃ ye pattidānamme, anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti, devā tesaṃ nivedayuṃ. Mayā dinnāna puññānaṃ, anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ จงเพิ่มพูนส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดอยู่ในภูมิสามและเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ หลวงพ่อทิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคต และวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ตลอดจนบุคคลในครอบครัวข้าพเจ้า และทีมแอดมินผู้ดูแลการสวดมนต์ ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญในจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน